เฮีย นี่มึง
มึงกล้าฆ่าคนต่อหน้ากูเลยเหรอ
เขาตายแล้วใช่ไหม คุณจะเรียกตำรวจมาจับผมไหม เอ้ยคุณก็เป็นตำรวจนี่คุณจับผม
กูจับมึงแน่ มึงคิดว่ากูไม่กล้าจับมึงเหรอ
แล้วคุณคิดว่าผมไม่กล้าเปิดโปงเรื่องพ่อของคุณหรือไง
พ่อกูป่วยอยู่ถ้ามึงทำ พ่อกู
ตอนนั้นพ่อผมก็ป่วย13 ปีที่แล้ว มีใครเห็นใจเขาบ้าง มีไหม พ่อคุณเหรอ พ่อคุณเหรอเห็นใจพ่อผมอะ เฮีย
GHOST ลวงลับจับตาย ทุกคืนวันจันทร์อังคาร เวลา 20:30 น.